เพชรยนต์สวัสดีครับผมรังสรรค์นะครับผมสวัสดีกันอีกครั้งนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวรถ Toyota Vios นะครับผมเป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi เกียร์ CVT 6 สปีดนะครับผมก็เป็นรถปี 19 นะครับเพิ่งเข้าใหม่กันเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูออปชั่นกันว่าคันนี้มีอะไรกันบ้างนะครับผม ครับผมคัน Vios นะครับปี 19 นะครับ 1.5 J Auto นะครับผมคันนี้นะครับจะเป็นป้ายทะเบียนเชียงใหม่นะครับผม 911 แต่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นทะเบียนกรุงเทพให้นะครับผมลูกค้าไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับผมเป็นรุ่นใหม่นะครับก็ด้านหน้ากระจังนะครับมีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับผมเป็น minor change ขึ้นมานะครับผมไฟหน้าก็ยังคงเป็น multi reflector อยู่นะครับผมมาพร้อมไฟเลี้ยวนะครับผมข้างล่างตรงนี้จะเป็นช่องในเรื่องของ ไฟ Daytime Dimming Light สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะครับผมแล้วก็กระจังหน้าสีดำดูดีไซน์โฉบเฉี่ยวนะครับผมไลฟ์สไตล์ของ Vios นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกัน ด้านข้างนะครับผมก็ยังเป็นล้อ กระทะฝาครอบนะครับผมยางเดิมนะครับ ล้อเดิมจากโรงงานนะครับผมลูกค้าสามารถเปลี่ยนแม็กได้นะครับผมด้านข้างก็จะมีกระจกพร้อมไฟเลี้ยวนะครับผม ไฟเลี้ยวที่กระจกมองหลังเลยนะก็เป็นสีขาว มามีกันสาดข้างนะครับมือจับประตูคม สีเดียวกับตัวรถนะครับผม สวยๆเลยนะครับผม ด้านท้ายนะครับเป็นไฟท้ายไฟเบรกที่ดวงใหญ่นะครับผมเพิ่มแถบโครเมียมเข้ามาเพื่อเพิ่มความสวยงามดูสปอร์ตนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นในเรื่องของชุดไฟตัดหมอกนะครับผมก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้นะครับเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในการมองเห็นจากด้านหลังในกรณีฝนตกนะครับหรือ การมองเห็นตรงนั้นมืดเพื่อเพิ่มความสว่างเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้เรานะครับผม Vios นะครับคันนี้ รถใหม่ๆกันเลยนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับผม ภายในคันนี้นะครับสีดำนะครับผมสีดำเดิมจากโรงงานนะครับผมแผงประตูข้าง เป็น แผงประตูข้างแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวดูภายในกันนะครับผมก็เป็นเบาะสีดำนะครับหรือบางคนเรียกกำมะหยี่หรือเบาะผ้านะครับตกแต่งที่มีลวดลายเดิมๆมาจากโรงงานสีส้มนะครับผมสวยงามมากครับเบาะน่าใช้นะครับผมก็ไม่เคยยุบเคยย่นเลยไมล์วิ่ง 10,000 กิโลนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมหน้าจอ มาสวยๆนะครับแล้วก็เครื่องเล่น CD MP3 WMA นะครับผม แอร์นะครับเกียร์ออโต้ที่สามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ในเรื่องของเกียร์ออโต้และ manual ในเกียร์เดียวกันนะครับผม สวยๆเลยนะครับ ส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับผมก็บอกได้เลยนะครับใหม่มากนะครับเพราะรถเป็นรถปี 19 นะครับผมเบาะหลังนี่แทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถเข้ามาดูรายละเอียดได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเสรีไทย 95 นะครับหรือเสรีไทย 68 แยก 1 มินบุรีนะครับผมในส่วนตรงนี้นะครับผม ก็ พยายามปรับภาพให้ชัดเนาะ ส่วนของห้องเก็บสัมภาระนะครับกว้างขวางมากนะครับรถคันนี้ไม่มีการติดตั้งแก๊สใดๆมาทั้งสิ้นนะครับหรือถอดแก๊สมานะครับผมสวยเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างนะครับผมโครงสร้างด้านข้างนะครับผมที่ไม่เคยโดนชนมาเลยนะครับหรือไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาเลยครับฝาท้ายนะครับไม่เคย ถอดน็อตแม้แต่ตัวเดียวนะครับเดิมๆจากโรงงาน นะครับ นี่ครับด้านท้ายสวยงามมากครับเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกัน ในส่วนของห้องเครื่องนะครับผมเครื่องยนต์เป็น Duo VVTi เกียร์ CVT นะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ใหม่ที่ทำงานทั้ง ID และ I เสียให้สัมพันธ์ต่อรอบเครื่องเพื่อเพิ่มความประหยัดน้ำมันให้สำหรับลูกค้าอีกนะครับผมนะครับเป็นเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับที่พัฒนามาจาก ในรุ่นใหญ่นะครับเอามาลงในรุ่นเครื่อง 1,500 ซีซีนะครับผม แล้วก็โครงสร้างรถคันนี้นะครับผมบอกได้เลยว่า ด้านมุมหรือด้านคานด้านซ้ายด้านขวานะครับสวยเดิมนะครับซุ้มล้อนะครับผมน็อตไม่มีเคยขยับนะครับไม่มีถอดเลยแม้กระทั่งฝากระโปรงนะครับ น็อตไม่เคยถอดไม่มีชนจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องใดๆทั้งสิ้นนะครับผมลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถเข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับบอกได้เลยว่ารถคันนี้ราคาพิเศษแล้วก็ไมล์น้อยนะครับเป็น 10,000 กิโลเองนะลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็สามารถโทรหารังสรรค์ได้เลยนะครับผม นี่ครับ รถคันนี้สวยมาก เป็นไงกันบ้างครับผมเราได้ดูรีวิวเบื้องต้นไปนะครับลูกค้าท่านไหนที่สามารถ อยากดูสนใจเลยรายละเอียดคันนี้นะครับผมสามารถเข้ามาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับเสรีไทย 95 นะครับผมหรือเสรีไทย 68 แยก 1 มินบุรีนะครับบริษัทเพชรยนต์นะครับผมกับเจ้า Vios คันนี้นะครับหรือรายละเอียดเพิ่มเติมผมสามารถส่งลิงก์และรายละเอียดหรือ รีวิวในจุดที่แก้ไขหรือไม่ต้องแก้ไขใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะรถคันนี้มันสวยงามเนาะก็เพิ่มเติมได้กับรังสรรค์นะครับเบอร์โทรศัพท์ 0863377326 ครับผมชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่ลูกค้าจะได้ไม่พลาดโอกาสในข้อมูลข่าวสารนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ